เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในการเกมอย่างว่า EP ที่ 34 กันแล้วนะครับ ซึ่ง EP นี้ค่อนข้างที่จะพิเศษกว่าทุกๆ EP หน่อยนะ เพราะว่าตัวเกมในวันนี้นะครับที่เรามานำเสนอเนี่ย ตัวละครที่เราเล่นเนี่ยเป็นผู้หญิงนะครับ ซึ่งก็ แน่นอนว่าตัวเอกจะเป็นผู้หญิงเนาะซึ่งเกมนี้อาจจะเหมาะกับคนที่ชอบเล่นตัวผู้หญิง หรืออาจจะเป็นผู้หญิงเล่นเลยนะครับ ซึ่งในเรื่องก็ค่อนข้างที่จะสนุกพอใช้ได้เลยนะ ก็เดี๋ยวผมจะ มารีวิวและให้คะแนน กับเกมนี้กันนะครับ ส่วนใครที่ดูรีวิวเสร็จเนี่ยก็ไปโหลดได้ที่คอมเมนต์เนาะเดี๋ยวผมจะปักหมุดลิงก์ไว้ให้เนาะ ก็เป็นเกมที่แบบเราเนี่ยรับบทเป็นผู้หญิงเนาะ แล้วก็เหมือนรับบทเป็นตำรวจอะไรพวกนี้นะครับ เป็นสายสืบเป็นตำรวจอะไรพวกนี้เนาะ ก็จะเป็นแนวเกมตัวเกมเนี่ยจะเป็นแนว RPG แนวไซไฟอะไรพวกนี้นะครับ ก็ถือว่าสนุกพอใช้ได้เลย แล้วก็อาจจะ dark dark บ้างนะครับ <laughs> ในบางฉากนะครับ ซึ่งก็ ก็สนุกดีนะ ส่วนตัวผมก็ชอบนะครับ มันก็สนุกดีไปอีกแบบเนาะ ซึ่งตัวภาพเนี่ย เดี๋ยวพูดตัวเนื้อเรื่องให้เสร็จก่อนนะ ตัวเนื้อเรื่องก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนคะแนนที่ผมให้ของเนื้อเรื่องเนี่ยคือ 8 เต็ม 10 นะ ซึ่งมันก็สนุกนะ แต่ว่ามันอาจจะดูแบบ น่าเบื่อไปนิดนึงในบางฉากนะครับ มันไม่เชิงว่าน่าเบื่อหรอก แต่เดี๋ยวผมมันมีข้อคาบเกี่ยวอยู่กับโหมดการท้าทายนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเนาะ ส่วนเรื่องภาพเนี่ยผมก็ให้ 8 เต็ม 10 เหมือนกัน คือตัวภาพเนี่ยเขาทำออกมาสวยนะเขาทำออกมาดีนะ เพียงแต่ว่าตัวเกมเนี่ยเป็น 2D เนาะ คือเป็น 2D เป็นภาพ 2D คุณผู้ชมคิดภาพออกไหม คือมันไม่ได้เหมือน 3D อ่ะ มันเป็นภาพ 2D เนาะ แต่ส่วนตัวเรื่องภาพเรื่องอะไรต่างๆมันก็โอเคนะครับ มันใช้ได้ ถือว่าทำออกมาสวยทำออกมาดีนะ แล้วในบางฉากมีตำรวจแบบมีภาพตำรวจจริงๆมาด้วยนะครับ ตัวเกมเขาก็ใส่มาให้เนาะ ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเกมเขาใส่ภาพแบบภาพจริงๆของตำรวจมา ผมก็งง แต่ก็โอเคครับ มันก็แปลกใหม่ดีนะสำหรับผมก็ นะครับ8 เต็ม 10 ไปแล้วกันเนาะ ในส่วนของเรื่องเสียง เสียงเนี่ยผมให้ 7 แล้วกันนะครับ ก็เสียงประกอบทั่วไป แล้วก็เสียงแบบ sound ต่างๆ ก็มีมาให้ดีนะครับ อันนี้ผมจะไม่ลงละเอียดลึกเนาะ ก็มาถึงในส่วนด้าน gameplay แล้วกัน ด้าน gameplay เนี่ยคือก็โอเคระบบ พอได้ครับ แต่ผมก็ให้ 7 อยู่ดี คือระบบก็ มันก็ทั่วๆไปที่เขามีนะครับ แต่ว่า ผมมาติดเขาเรียกว่าอะไรอะ ติดตรงด้าน gameplay คืออะไรอะด้านคำตอบ ที่ต้องเลือกนะครับ คือคำตอบบางทีมันค่อนข้างยากมากนะครับ คือเอาง่ายว่าเกมเนี้ยมันโอ้โหคำตอบเนี่ยค่อนข้างแปรผันนะครับ คือทุกๆอย่างนี่คือแบบซับซ้อนมาก <laughs> จริงๆโคตรเล่นยากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย คือคนเล่นเนี่ยต้องรู้ไว้ก่อนเลยว่าเล่นยากนะครับ ตัวเกมนี้เนาะ ต่อมาในการท้าทายครับ การท้าทายที่ผมยกจาก gameplay มาเลยนะครับ คือมันเล่นยาก มันเล่นยากตรงที่ว่า ตัวระบบ ตัวไม่ใช่ระบบไอ้คำตอบของเขาเนี่ยมันแปรผันบ่อยมากนะครับ คือแบบบางทีคำตอบนี้โอเคมันต้องไปแนวนี้ใช่ไหมแต่ไม่ใช่มันหักมุมเฉยแล้วมันไปอีกแนวนึงอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมเดี๋ยว <laughs> ที่ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงแต่ว่ามันคำตอบมันค่อนข้างที่เลือกยากนะครับ แล้วก็มีความแปรผันในคำตอบเนี่ยสูงมากเพราะฉะนั้นเนี่ย ในส่วนการท้าทายเนี่ยเอาไป10เลย <laughs> คือ มันยิ่งมีคะแนนเยอะเนี่ยก็ยิ่งเล่นยากนะครับในการท้าทายเนาะถามว่าสนุกไหมมันสนุกนะ มันก็สนุกนะแต่เล่นยากนิดนึงนะครับก็ลองดูนะ ส่วนใครที่อยากจะดูฉากอย่างว่าก็มีมาให้เหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็ลองเล่นดูนะครับว่า อาจจะยังไงเนาะสำหรับ EP นี้ผมอาจจะไม่ได้ลงละเอียดลึกอะไรมากนะครับเพราะว่า เกมมันก็ประมาณนี้นะครับมันไม่ได้มีอะไรแบบพิเศษมากเนาะส่วนเรื่องพิเศษก็ได้พูดไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ EP ที่34นะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ใน EP ที่35นะครับว่าจะเป็นเกมอะไรต่อนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนขอให้สนุกแล้วก็ enjoy ครับผม